แม่นี่อะไรเนี่ย
ไหนลงไปสิฉันขอดูหน่อย อ๋อนั่นมันคือไอ้นั่นไง
ไอ้นั่นอะไร
ไอ้นั่นน่ะ
ถึงเวลาที่ฉันต้องเล่าเรื่องให้ฟัง
เล่านิทานงั้นเหรอดีนะฉันพบจิ้งหรีดทอดมาด้วย
ราฟิกิเล่าต่อค่ะ
เรื่องราวของเจ้าชายที่ต่อมาจะรู้จักในชื่อสกาและสิงโตกำพร้าที่มีชื่อว่า Mufasa สองพี่น้องออกผจญภัยเสี่ยงตายกันและกัน เพื่อค้นหาบ้านใหม่และครอบครัวใหม่
เธอจะตามเรามาทำไม
ฉันหวังว่าจะเจอฝูงของฉัน
ชื่อฉันคือ Mufasa
ฉันซาราบี
ฉันชื่อทาก้า
พวกเราจะไปสร้างอาณาจักรใหม่กัน
เธอไม่มีเพื่อนไม่ใช่เหรอ
เธอมีแน่นอนอยู่นี่ไง
นั่นซาซูหน่วยสอดแนมอย่ากินเขาล่ะ
ได้ยินแล้วนะเพราะงั้นอย่ากินฉันนะ
จากดิสนีย์
ในที่สุดก็มีอาหาร
ถ้าพวกนายฆ่าฉันนายจะไม่มีวันเจอที่ที่นายจะไป
ทาก้าห้ามไปกินเขานะ
วิเศษจริงมีสัตว์ที่เราไม่ควรกินอีกตัวแล้ว
นายจะให้เราตามลิงบาบูนบ้านี่งั้นเหรอ ไม่ได้ว่านะ
ธันวาคมนี้
พวกนอกเผ่ามานี่ไม่ใช่การซ้อม
ราชสีห์จะมีเพียงหนึ่งเดียว
พวกเราต้องไปกันต่อเราเป็นหนี้ของกันและกัน
ก่อให้เกิดอาณาจักรใหม่
สุดทางแล้วเราทำไงดี
เตรียมวิ่งให้ดี
ฉันไม่ได้สมัครงานมาเจออย่างนี้
เรามาเพื่อปกครองอย่างไร้ความปราณี
ทาก้า
แผนนี้แย่กว่าที่คิด
ฉันจะไม่ก้มหัวให้กับความชั่วเราต้องช่วยกันต่อสู้
เราใกล้ถึงฟ้าที่ลิขิตแล้ว Mufasa แผ่นดินถึงได้สั่นสะเทือน
หยุดนะลดอาวุธลงซากข้าผ่านการฝึกฝนนกเหล็กขั้นสูงมานะว้าว
Mufasa The Lion King สิบเก้า ธันวาคมในโรงภาพยนตร์
ไข่ยัดใส่เอาใส่ยัดไข่ หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศแครอทอีกพริกหยวกพวกเผ็ด เขียวเสด็จเสร็จบรอกโคลีผัดหมูสับใส่กับสามเกลอ